สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ Falco นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่า Falco รุ่น Marshall นะครับสำหรับ Marshall เนี่ย ก็อยู่ใน range ของอ่าแนว Adventure Touring นะครับสำหรับรองเท้าบูทตัวของ Marshall ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของอตัว Marshall กันนะครับ รุ่นนี้ว่ามีอย่างไรบ้างนะครับตัวนี้ สำหรับตัว วัสดุของเขาเนี่ยก็จะเป็นหนังทั้งตัวนะครับเนี่ยฮะก็จะเป็นหนังทั้งหมดแล้วก็เสริมด้วย การ์ด ดี ที โอ ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ heel cup ตรงนี้ก็จะเสริมแข็งเข้าไป เนี่ยนะฮะ สวยเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ Falco Marshall เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับกล้องอ่า จะได้เห็นภาพชัดๆครับ ตัวนี้ <coughs> ก็จะเป็นตัวหนังอีกชั้นหนึ่งนะฮะเสริมขึ้นมาด้านข้าง ส่วนตัวนิ้วเท้าเนี่ย ตรงเนี้ยจะมี ที พี ยู แข็งซ่อนด้านในนะฮะ ก็คือกดไม่ลงเลยตรงนิ้วเท้าตรงนี้ก็จะช่วย save นิ้วเท้าเรานะฮะจากอุบัติเหตุ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือตัวรองงัดเกียร์นะครับ ตัวนี้มันจะมีทั้งซ้ายทั้งขวา แต่เราเดี๋ยวขอหยิบข้างซ้ายมาให้ดู สำหรับตัวรองงัดเกียร์ตัวนี้จะเป็นหนังนะฮะตัวนี้หนังตัดขึ้นรูปแล้วก็เย็บเข้าไป จากปกติที่เราเห็นเห็นกันก็จะเป็นตัวพลาสติกแข็งๆนะฮะพอข้อดีของตรงเนี้ยที่รองงัดเกียร์ตรงเนี้ย ที่มันเป็นหนังเนี่ยฮะ <coughs> พอเวลาอายุการใช้งานนานๆเนี่ยตัวพลาสติกมันจะกรอบนะฮะแต่ตัวนี้ของ Falco หลายรุ่นเลยฮะเกือบทุกรุ่นเลยตอนนี้ที่เอามาทำรีวิวก็จะเป็นหนังทั้งหมดนะฮะตัวนี้เย็บขึ้นรูป ก็อันนี้ก็อีกจุดประโยชน์หนึ่ง แล้วก็ตัวล็อกก็จะเป็นแบบสองชั้นนะครับตัวนี้นี่นะฮะเป็นตัวอลูมิเนียมสีดำนะฮะตัวนี้ แล้วก็ตัวล็อกจะประมาณนี้ครับเป็นฮุกเกี่ยวนะฮะเดี๋ยวให้ดูช้าๆนี่นะครับเกี่ยวตรงนี้ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยฮะแล้วก็กดกดล็อกไปนี้ยังไม่ล็อกนะครับ กดไปทีนึงเนี่ยก็ตัวนี้ค่อนข้างแน่นหนาเลยทีเดียวจะเป็นล็อกแบบสองชั้นนะครับตรงนี้ สองแกล็กอ่าส่วนตัวพื้นที่เราเห็นกันนะฮะตัวนี้พื้นจะเป็นแบบตัว High Grip นะครับ ของ Falco เองแล้วก็ ดูตัวหน้าตาของพื้นเนี่ยพื้นออกมาออกแบบมาได้สวยทีเดียวนะฮะตัวนี้ ก็ตามสไตล์รองเท้า Adventure Touring ก็เวลาเรา เหยียบกรวดหรือว่าทรายอะไรเงี้ยที่พื้นที่มีโอกาสเลื่อนตัวนี้ก็จะช่วยเกาะยึดเกาะได้ดีนะครับ ตัวนี้สำหรับพื้นพื้นสวยฮะตัว Falco Marshall ตัวนี้ แล้วก็ โดยรวมก็ ส่วนใหญ่ก็อ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องกันน้ำนะขอเอาไปพูดติดๆขัดๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูตัววัสดุกันน้ำของเขา ตัวข้อสั้นของ Marshall เนี่ยก็กันน้ำด้วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะส่วนวัสดุเนี่ยฮะที่เราเห็นก็จะเป็นตัว High Tech Membrane ตัวนี้นะครับ อ่าที่เราเห็นสีเทาๆเนี่ยก็คือโซนเนี้ย ระดับน้ำก็คือสามารถได้กันได้ถึงสีเทาๆเนี้ยนะครับ แต่เรื่องฝนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่ได้ห่วงนะแต่ตัวเนี้ยเวลาถ้าเกิดเราไป ขี่แล้วไป ย่ำไปอะไรเงี้ยความสูงระดับน้ำก็ประมาณนี้ ถ้าเกินนี้ก็น้ำเข้านะครับ ไม่รอดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่น้ำจะเข้าก็คือ ไหลมาจากข้างบนแล้วเข้าไปได้มีโอกาสเข้าได้นะฮะสำหรับตัวกันน้ำอ่าพูดถึงเรื่องกันน้ำ แล้วก็ ส่วนกาดหน้าแข้งก็จะสูงประมาณนี้ครับเป็น shin plate ตัวนี้จะเป็นหนังนะครับ น่าจะมีแข็งๆนิดๆไม่แข็งมาก ซ่อนด้านในนะฮะตัวนี้ ส่วนเรื่องความสูงของรองเท้านะฮะตัวนี้เป็นข้อสั้นหลายท่านบางคนอยากรู้ว่า ความสูงเท่าไหร่ อันนี้ไซส์ที่เอามารีวิวเนี่ยเป็นไซส์สี่สิบนะฮะ เดี๋ยวผมจะวัดด้านข้าง เอามุมนี้แล้วกันมาถึงส้นเท้าประมาณยี่สิบสี่เซนนะครับ อันนี้สำหรับรองเท้าไซส์สี่สิบ และตัวรองเท้าอันนี้อีกอันนึงเป็นไซส์ที่ผมใส่เองนะครับ สี่สิบห้า สี่สิบหก ก็ประมาณยี่สิบสี่เท่าๆกันนะยี่สิบสี่เซน ยี่สิบห้าเซนเห็นไหมจะยาวสูงขึ้นมานิดนึง ก็ประมาณนี้ครับ ข้อดีของตัว Marshall เนี่ย เท่าที่ได้ลองลองใส่ดูนะครับ ก็ อันดับแรกเลยก็คือเป็นรองเท้า ที่ใส่ใส่สบายมากๆ พูดเลย เพราะว่า มันเป็นข้อสั้นเวลาใส่สบายในที่นี้ก็คือเวลาเดินเนี่ยแทบไม่ได้ต่างจากรองเท้าผ้าใบเลยนะนี่ผมพูดเลยนะ ว่าไม่ได้ต่างจากรองเท้าผ้าใบแต่ทีเนี้ย ไอความ safety เนี่ยมันมีมันมีมากกว่าผ้าใบอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ แต่ทีเนี้ยไอเรื่องการเดินหรือว่าการสวมใส่ความสบายเนี่ย ใส่สบายไม่ได้ต่างจากผ้าใบและทีนี้อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือเดินง่าย แล้วก็งัดเกียร์ง่ายสำหรับคนที่มีปัญหาสำหรับการใส่บูทยาวแล้วรู้สึกว่าเดินแล้วแข็ง แล้วงัดเกียร์ยากตัวนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งนะฮะ Marshall เป็นอีก choice หนึ่งสำหรับท่านที่มองหารองเท้าที่ safety กว่ารองเท้าผ้าใบ ตัวนี้ก็น่าใช้นะครับ ก็ใส่เดินทางได้ใกล้ไกลได้หมดนะครับ เพราะว่าอยู่ใน range ของ แนว Adventure Touring อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมมาลองใส่ให้ดูนะครับสำหรับตัว Marshall ว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไง ใส่ง่ายไหม ใส่ง่ายมากพูดเลยนะครับ อ่าอันนี้เตรียมแล้ว ขออนุญาตนะครับ ไม่ได้ตัดต่อ ก็จะใส่ให้เห็นไปเลยว่า เป็นยังไง โอเค เนี่ยฮะ ใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ นี่ครับ รัดตีนตุ๊กแกอันนึง แล้วก็ ฮุก ฮุกตรงนี้เกี่ยวก็ นี่ฮะ กด อีกแกลกหนึ่งก็นี่ฮะ เรียบร้อย แล้วก็เอาสามารถเอายีนครอบคลุมลงมาได้นะ ก็หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ ถ้าเอายีนคลุมมาแล้วเนี่ยฮะ เดี๋ยวใส่สองสองข้างเลยครับ ใส่ง่ายจริงๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่าใส่ง่าย เดินง่าย แล้วก็งัดเกียร์ง่าย แต่อย่างที่บอกว่าความปลอดภัยเนี่ยมันดีกว่ารองเท้าผ้าใบนะฮะตัวนี้ นี่ฮะ ใส่ง่ายๆ นี่ครับ เวลาถ้าจะออกทริปเนี่ยก็เรียบร้อย เดินเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเดินเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ต่าง feeling เนี่ยไม่ได้ต่างกับรองเท้าผ้าใบเลย แล้วก็การงัดเกียร์หรือว่าการ control เท้าเราเวลาเหยียบเบรกเหยียบอะไรจะ ไม่มีปัญหานะครับสำหรับใครที่ มีปัญหาสำหรับการใส่บูทยาวขี่นะครับ ว่าอาจจะยังไม่ถนัดตัวเนี้ยตัว Marshall ตัวเนี้ยนะครับ ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่น่าใช้นะครับตัวนี้ และส่วนตัววัสดุกันน้ำหรือว่าตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆครับ อันนี้ยังไม่ได้หยิบให้ดูหลายรอบแล้ว อันนี้คือวัสดุกันน้ำนะฮะก็จะไปอยู่ในชั้นรองเท้าที่เราเห็นเนี่ย ว่าเนี่ยฮะก็จะมีการซีลมาเรียบร้อยทีเดียวนะฮะของอิตาลีงานอิตาลี แต่ตัววัสดุกันน้ำตัวนี้ที่เราพูดถึงก็คือตัว High-Tech Membrane นะครับ ก็คือคุณสมบัติเขาเนี่ยก็คือสามารถกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ช่วยระบายอากาศได้นี่ฮะตัวนี้ พวกนี้ก็จะเป็น detail ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็น footbed อันนี้เป็นตัว demo ที่ Falco ส่งมาให้ที่ร้านได้ทำรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับว่า อุปกรณ์หรือว่าวัสดุที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้อย่างไรบ้างนะฮะตัวนี้ก็เป็น footbed อันนี้ก็เป็น insole นี่ฮะข้างใน แล้วก็นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็น พี ยู Ankle Shell แล้วก็ไปรองกับ ตัวการ์ด ดี ที โอ อีกทีหนึ่งนี่ฮะที่ตรงไหนตรงที่เราเห็นกลมๆตรงนี้ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ เนี่ยแล้วก็ตัวโลโก้ ดี ที โอ แล้วก็ นี่ฮะ ธงชาติอิตาลีตามสไตล์ครับ ตัวนี้สำหรับเพราะว่า ตัวแบรนด์ Falco เขาเนี่ยก็คือเป็นสัญชาติอิตาลีนะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปในคลิปก่อนๆหลายคลิปก็ เขาทำรองเท้ามาอย่างเดียวเลยรองเท้ามอเตอร์ไซค์เนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าปี สามสิบ ปีก็คือ focus on boot อย่างเดียวนะครับ ตัว Falco ตัวนี้นะครับก็คือ อ่าเดี๋ยวทีนี้เรามาดูไอ้เรื่อง ของ การ์ดนะครับ ตัวนี้ ว่าใส่แล้วเนี่ย เวลาใส่กับกางเกงเนี่ย เวลาการ์ดมันมาเนี่ย มันจะเหลือประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ นะฮะก็จะเหลือมีมี space ช่วงตรงนี้ สำหรับใครที่กางเกงที่มีการ์ดใหญ่หรือยาวขึ้นมาก็โอเคก็คุมหมด แต่ทีเนี้ย ข้อเสียมันก็มีมีพื้นที่ว่างนะครับสำหรับตัว มันไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนบูทยาวพวกนี้นะครับ เวลาเราใส่ไปเนี่ยใส่บูทยาวมาเนี่ย นี่ฮะพอเราเราใส่การ์ดมาปุ๊บเนี่ยมันจะมารับกับตรงขอบบูทพอดีสำหรับบูทยาวนะฮะแต่ทีเนี้ยพอเป็นตัวข้อสั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันสะดวกสบายกว่า นะครับ ความสะดวกสบายเขามีมากกว่า แต่ protection ตรงส่วนนี้ก็หายไป ก็เลือกใช้เอาครับสำหรับตัวรองเท้าสำหรับการเดินทางแต่อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัวน่าใช้ สำหรับใครที่ยังใส่ผ้าใบขี่หรือว่าอะไร ก็แนะนำตัวนี้ครับ สำหรับตัว Falco Marshall ก็คือเป็นรองเท้าที่ ทำมาเพื่อขี่มอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะหนึ่งหนึ่งก็คือเขาเน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็ผ่านมาตรฐาน safety ต่างๆ อะไรก็มากมาย ทีนี้ ก็โอเคครับสำหรับการรีวิวตัวรองเท้า Falco Marshall รุ่นนี้สำหรับใครที่กำลังหารองเท้าขับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ก็แนะนำครับสำหรับตัว Falco Marshall ขอบคุณมากครับ